ครับ วันนี้เรามา test งานปืนนะครับ งานปืนยาว ลำตัวรวมลูกเนี่ยอยู่ที่เมตรสี่สิบนะครับ ลูกดอกขนาดหกมิลนะครับ หัวเงี่ยงเนี่ยเป็นแผ่นพับสแตนเลสนะครับตัดเลเซอร์มาแล้วก็รูปทรงรูปลักษณ์ปืน ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเพียวลงนะครับปรับให้ เพียวบางนะครับ มุกด้ำนะครับก็ปรับรูป มีมุมที่รับกับมือนะครับ เก็บเชือกนะครับเก็บสไลด์เชือกมาด้านข้างนะครับมีตัวคล้องเชือกซึ่งเป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่ทั้งหมดนะครับ ในงาน grip นะครับเป็นเพลาสแตนเลสสามศูนย์สี่ สองมิลนะครับ เป็น grip ที่สำหรับเคลียร์ปลาออกจากสายกรณีทะลุสายนะครับวันนี้ผมจะมายิงทดสอบนะครับ ก็เป็นแผ่นสแตนเลสหนามิลครึ่งนะครับฝาท้ายนะครับเลสสามศูนย์สี่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองยิงแล้วข้างหลังก็จะเป็นถังนะครับเดี๋ยวเรามาลองยิงกันดูนะครับ โอเคครับ นี่นะครับ พอดันลูกเข้าไปแล้วนะครับดึงสายหน้ามาเช่นเคยนะครับ อ่ากรณีใส่ลูกเนี่ยพับอ่าตัวเกี่ยวเชือกมาด้านหลังก่อนนะครับแล้วถึงล็อกลงไปพอล็อกลงไปแล้วก็คล้องเลยครับกลับไปคล้องที่ข้างหน้านะครับ แล้วก็ดึงสองทบกำลังดีครับไม่ต้องยาวมากเพราะว่ายาวมากเนี่ยเราจะต้องตามปลาไกลนะครับ แต่ก็อันนี้ก็ยิงได้ไกลพอสมควรครับ ยางมาตรฐานนะครับใส่สองเส้น ครับหรือลูกค้าจะใส่เพิ่มก็ได้นะครับยิงอยู่ที่ระยะอ่าเท่าตัวกับกับกับปืนนะครับเมตรห้าสิบ ก็หนึ่งหนึ่งเท่าตัวของปืนเนี่ยนะครับหนึ่งเท่าตัวของปืน นี่ครับ หนึ่งเท่าตัวของปืนก็เมตรห้าสิบนะครับเดี๋ยวลองยิงแผ่นสแตนเลสหนาๆดูว่าจะทะลุไปถึงถังไหม โอเคครับ ดูการปล่อยลูกครับ มิลครึ่งนะครับทะลุถึงถังนะครับ โอกาสที่เราจะเจอปลาใหญ่ขนาดแข็งขนาดแผ่นสแตนเลสนี่คงค่อนข้างที่จะยากนะครับก็ลองยิงดูเพื่อความแรงยางสองเส้นก็โอเคครับ ระยะแรงดึงยางก็สูงครับอยู่ที่ประมาณน่าจะเกินยี่สิบกิโลแรงบิดนะครับ แรงดึง โอเคครับ